เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมกระเฮียวดินนะครับผมในรายการใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือ เจาะประเด็น movie นั่นเองซึ่งที่มาของคลิปนี้เนี่ยมันเนื่องจากที่ว่าช่วงนี้เนี่ยคือผมก็ติดตามโบรูโตะใช่ไหมล่ะผมคิดว่าเอ๊ะอยากดู Naruto อย่างเดียวนะแต่ว่าแบบซีรีส์ก็แบบดูแบบดูไปแล้วอ่ะก็เลยย้อนกลับมาดู The Movie นะครับผมซึ่ง The Movie ที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยอันดับสองเนี่ยก็คือ Road to Ninja นะครับผมหรือว่าผ่านมิติพลิกวิถีนินจาแต่ว่าอันดับหนึ่งจริงๆของผมก็คือ Blood Prison นะครับผม พันธนาการแห่งเลือดนั่นเอง โดย The Movie นี้นะครับผมจะเริ่มโดยที่ว่าได้มีชายนะครับผมปริศนาได้เข้าไปจู่โจมแล้วก็สังหารไรคาเงะซึ่งนินจาปริศนาคนนี้นะครับผมก็ไม่น่าเชื่อเขาก็คืออุซุมากิ Naruto เนื่องจากไรคาเงะนะครับผมไหวตัวทันทำให้เขานั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่เรื่องนี้นะครับผมก็ถึงหูหมู่บ้านโคโนฮะและก็โฮคาเงะอย่างซึนาเดะในตอนนี้นะครับผม Naruto นั้นถูกสงสัยว่าเป็นคนลอบสังหารไรคาเงะถึง Naruto จะบอกปฏิเสธไปอย่างไรนะครับผมแต่ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่เชื่อเลยทำให้ป้าซึนาเดะนะครับผมตัดสินใจส่ง Naruto ไปยังปราสาทโฮซึกิหรือก็คือสถานที่กักกันนินจาที่ทำความผิดไม่นานนักนะครับ Naruto ก็ถูกส่งมายังปราสาทโฮซึกิแต่ว่าเขาก็ยังดื้อดึงนะครับผมเพราะว่าเขานั้นไม่ใช่คนที่ผิดเขาไม่ได้เป็นคนทำเพราะเหตุนั้นเองนะครับผมทำให้มูอิเนี่ยที่เป็นคนคุมปราสาทอยู่เนี่ยได้ใช้พลังที่เป็นพลังของตระกูลของเขานั่นก็คือผนึกเทนโรทำให้ไม่สามารถเค้นจักราออกมาได้และถ้าเกิดอยู่ห่างจากมูอิมากๆแล้วก็มันก็จะแผดเผาคนผู้นั้นด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้ Naruto เนี่ยต้องยอมจำนนอยู่ในคุกปราสาทนี้ไปก่อนแต่ว่าในคืนนั้นเองนะครับเขาก็ถูกชายปริศนาเนี่ยลักพาตัวไปแต่โชคดีตรงที่ว่าร่างนั้นน่ะเป็นร่างแยกที่ Naruto ได้สร้างเอาไว้ในตอนนี้นะครับผมแค่ร่างแยกเดียวเนี่ยก็เต็มกลืนแล้ว Naruto พยายามที่จะหนีนะครับผมแต่ว่าก็ไร้ผลเพราะว่าเขานั้นถูกผนึกโดยอัคราเทนโรนะครับทำให้ถูกจับกลับไปเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เป็นเพราะว่าหนีนะครับผมทำให้ Naruto นั้นต้องถูกขังเดี่ยวแล้วก็ดูเหมือนว่าพวกมูอีเนี่ยจะวางแผนบางอย่างนะครับผมเกี่ยวกับพลังสถิตร่างของ Naruto เช้าวันต่อมานะครับผมที่ Naruto ถูกขังเดี่ยวอยู่นั้นก็ได้มีเสียงจากชายปริศนาบอกกับเขาว่ามันมีวิธีที่จะเอาอัคราเทนโรนี้ออกไปอยู่นะครับผมนั่นก็คือทำการฆ่ามูอิซะเมื่อ Naruto ได้ยินดังนั้นนะครับผมหลังจากที่ออกไปจากคุกได้แล้วเนี่ยก็ดำเนินการนะครับผมไปจัดการกับมูอิแต่ว่า Naruto ในตอนนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะสู้มูอิได้สุดท้ายนะครับผม Naruto เนี่ยก็โดนจับกลับไปที่ห้องขังเดี่ยวเหมือนเดิมในตอนนี้ Naruto เริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าหมู่บ้านคืออะไรทำเพื่อหมู่บ้านไปทำไมถ้าเกิดจะต้องทำความชั่วเพื่อหมู่บ้านแล้วก็จะทำได้หรือเปล่าไม่นานนักนะครับผม Naruto ก็ถูกปล่อยจากห้องขังเดี่ยวแล้วก็ดูเหมือนว่าผู้คนในคุกเนี่ยจะชื่นชม Naruto นะครับผมที่ทำตัวบ้าบิ่นขนาดนี้ต่อสู้กับมูอิแล้วก็พยายามแหกคุกเพราะเหตุนี้เองนะครับผมมันจึงส่งผลกระทบต่อคนในคุกที่เข้าไปโจมตีมูอินะครับผมเพื่อหวังให้ผนึกนั้นคลายแต่ก็ไร้ความหมายนะครับผมเพราะว่าไม่สามารถที่จะสู้กับมูอิได้เลยจนถึงช่วงเย็นนะครับผม Naruto พยายามที่จะแหกคุกอีกครั้งโดยการปลอมตัวและก็ใช้ร่างแยกให้เป็นประโยชน์แต่ทว่ามีอาคาระเทนโรอยู่นะครับผมดังนั้นทางเดียวก็คือโดดลงไปในทะเลในตอนนั้นผมก็มีบุคคลปริศนาเนี่ยโผล่ออกมานั่นก็คือริวเซสึพยายามที่จะห้าม Naruto เอาไว้แต่ก็ไร้ผลนะครับผมเพราะว่าพี่แกเนี่ยกระโดดลงไปแล้วแต่โชคดีนะครับผมที่มีริวเซสึอยู่จึงสามารถที่จะช่วย Naruto ได้ แล้วความจริงก็ได้เปิดเผยนะครับผมว่าริวเซสึจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิง แล้วก็เป็นหน่วยลับนะครับผมจากคุสะคาคุเระโดยหมู่บ้านคุสะคาคุเระเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเกือบที่จะครองโลกได้นะครับผมเพราะว่ามีกล่องแห่งสวรรค์เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในยุคของเซียนหกวิถี แต่ทว่าหมู่บ้านคุสะเนี่ยก็ถูกทำลายไปก่อนนะครับผมต่อมานะครับผมหมู่บ้านก็ได้แบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายผลที่จะฟื้นฟูหมู่บ้านนะครับผมด้วยสงครามและก็กล่องสวรรค์ส่วนฝ่ายที่ริวเซสึอยู่เนี่ยจะอยู่ฝ่ายดอกไม้นะครับผมเป็นฝ่ายที่ฟื้นฟูหมู่บ้านด้วยความเรียกว่าความสงบสุขนะครับแต่ทว่าการที่จะเปิดกล่องสวรรค์ได้เนี่ยจะต้องมีจักรามหาศาลนะครับใช่แล้วครับผมฝั่งผลหรือว่าพวกมูอินั้นต้องการใช้จักราเก้าหางของนารูโตะส่วนเป้าหมายภารกิจของริวเซสึก็คือห้ามให้กล่องนั้นถูกเปิดนั่นเองนารูโตะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดปล่อยให้ตัวเขาตายไปเนี่ยน่าจะดีไม่ใช่เหรอกล่องก็ได้ไม่ถูกเปิดแต่แบบนั้นน่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับมูอิเลยเพราะว่ามูอินั้นได้ใช้ลูกชายของตัวเองเนี่ยสังเวยให้กับกล่องนารูโตะก็เลยคิดได้นะครับผมว่าเขานั้นจะจัดการมูอิเองวันต่อมานะครับผมนารูโตะก็ไปท้าต่อสู้กับมูอิอีกครั้งและก็แน่นอนนะครับผมว่าก็แพ้ไปแต่ก่อนจะถูกหามไปห้องขังเดี่ยวนั้นเขาก็ได้พูดว่าแล้วหมู่บ้านคืออะไรล่ะนารูโตะได้พูดสอดแทรกแล้วก็แทงเข้าไปถึงใจดำของมูอิในคืนนั้นเองนะครับผมริวเซสึเนี่ยรอไม่ไหวแล้วต้องลงมือแล้วต้องลงมือฆ่ามูอิแล้วเพื่อที่จะไม่ให้กล่องนั้นถูกเปิดแต่ทว่าเหมือนว่ามูอิจะไม่อยู่นะครับผมคนที่อยู่เนี่ยก็คือนินจาคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาโรอิตัดไปทางฝั่งของชายปริศนานะครับผมที่แอบอ้างเป็นนารูโตะเขาคนนั้นก็คือคาซานร้อยหน้าที่ยอมทำตามพวกมูอิเนี่ยก็เพื่อที่ว่าจะได้เจอลูกชายแต่ทว่าก็โดนหักหลังนะครับผมถูกฆ่าไปเช้าวันต่อมานะครับผมริวเซสึแล้วก็มาโรอิเนี่ยก็ได้ตกลงกันนะครับผมว่าจะร่วมมือกันในการฆ่ามูอิโดยมาโรอิได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจัดฉากสวยๆให้เองในระหว่างที่นักโทษนะผมกำลังอาละวาดกันแล้วก็ริวเซสึเนี่ยกำลังเบี่ยงเบนความสนใจของมูอินารูโตะก็เดินทางนะครับผมเพื่อไปทำลายกล่องสวรรค์นั้นแต่ทว่าพวกมูอินั้นรู้ทันนะครับผมก็ได้ทำการจับตัวนารูโตะเอาไว้แล้วก็ตามแผนที่พวกผลวางเอาไว้นะครับผมนั่นก็คือดูดจักระของนารูโตะเนี่ยเข้าไปในกล่องเพื่อเปิดกล่องเพื่อที่จะทำให้ความปรารถนานั้นเป็นจริงสุดท้ายนะครับผมก็ดูเหมือนว่ากล่องเนี่ยจะถูกเปิดได้สำเร็จนะครับผมทุกอย่างเริ่มวุ่นวายขึ้นมาเมื่อพวกผลนะครับเห็นทุกอย่างเป็นไปตามแผนก็ต้องการให้มูอิเนี่ยขอกับกล่องนะครับให้หมู่บ้านคุสะคากุเระเนี่ยฟื้นฟูแต่ทว่าสิ่งที่มูอิขอจริงๆจากกล่องเนี่ยก็คือลูกชายนะครับเขาขอให้ลูกชายของเขาที่ถูกกล่องผนึกไปเนี่ยกลับมาซึ่งนั่นนะครับผมทำให้ขัดกับองค์กรมากๆทำให้เขาถูกโจมตีเพียงแต่ว่า กลับมีตัวละครคนหนึ่งนะพุ่งมาช่วยนั่นก็คือคาซานั่นเองเขายังไม่ตายทุกอย่างเหมือนจะไปด้วยดีนะครับผมมูอิสามารถคืนชีพให้กับลูกของเขาได้สำเร็จ เพียงแต่ว่าลูกชายของเขาหรือว่ามูคูเนี่ยก็ได้สังหารผู้เป็นพ่อนะครับผมมิหนำซ้ำยังสังหารคาซานอีกด้วยริวเซสึที่เห็นดังนั้นนะครับผมก็พยายามดึงสติของมูคูเนี่ยให้กลับมาแต่ว่าก็ไร้ผลในตอนนี้เขาได้กลายร่างนะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าหวาดกลัวทำร้ายแล้วก็เข้าโจมตีผู้คนในคุกนะครับผมแล้วก็ ให้กล่องเนี่ยกลืนกินมนุษย์นั้นเข้าไปเหตุการณ์ที่มันจะสิ้นหวังนะครับผมแต่ว่ามันก็ได้เวลาออกโรงแล้วนารูโตะใช้ร่างแยกที่สะสมจากกระธรรมชาติเอาไว้ในผมกลายร่างเป็นโหมดเซียนจากนั้นนะครับผมก็ใช้ลูกกระสุนกงจากบอลยักษ์เนี่ยทำลายกล่องเพื่อให้มูคูเนี่ยคืนสติแต่ว่ามันก็ทำอะไรกล่องไม่ได้เลยนะครับผมมิหนำซ้ำมูคูยังสามารถอ่านจิตใจคนได้ด้วยนะครับผมทำให้โจมตีเนี่ยไม่โดนเลยนารูโตะก็เลยอัญเชิญลูกพี่กามานะครับผมมาช่วยต่อสู้เมื่อกามานะครับเห็นมูคูเนี่ยเขารู้ได้เลยว่านั่นมันซาโตริปีศาจที่อยู่ในกล่องสวรรค์นะครับผมกล่องสวรรค์นั้นใช้ซาโตริโจมตีแล้วก็จบด้วยซาโตริกล่องสามารถที่จะกลืนกินมนุษย์แล้วก็ทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็นพวกของมันได้เหตุการณ์เริ่มจะย่ำแย่แล้วนะครับผมเพราะว่าถึงแม้จะอัญเชิญกามามาแล้วเนี่ยก็ต่อสู้ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นสามารถที่จะอ่านจิตใจได้จนสุดท้ายนะครับผมนารูโตะนั้นหลุดจากโหมดเซียนและถูกโจมตีถึงแม้กามาจะช่วยไว้ได้แต่ตัวก็สลายหายไปด้วยเช่นกันมูคุหรือว่าซาโตริเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับผมทำการโจมตีครั้งที่สองตอนนี้เนี่ยนารูโตะต้องตายแน่ๆในตอนนั้นเองนะครับผมก็มีฮัจจิบิกิวคิหรือว่าแปดหางนะครับผมโผล่มาช่วยสถานการณ์เริ่มมีความหวังมากขึ้นนะครับผมคนจากหมู่บ้านโคโนฮะนั้นโผล่มาช่วยเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นภารกิจเดียวนะครับผมให้นารูโตะทำสรุปก็คือไม่มีใครในหมู่บ้านเนี่ยคิดว่านารูโตะเป็นคนร้ายหรอกแล้วก็มาโรอินะครับผมที่ดูเหมือนตอนแรกเนี่ยเป็นศัตรูแต่จริงๆก็คือเป็นหนึ่งในสายลับนะครับผมของคิลเลอร์บีนะครับโดยมีหน้าที่สืบข้อมูลเกี่ยวกับกล่องสวรรค์นะครับผมแล้วก็คอยช่วยเหลือนารูโตะเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับผมก็ได้เวลาเริ่มการต่อสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยนารูโตะนะครับผมขอให้ทุกคนปกป้องนะครับผมร่างกายตัวเองเพราะว่าเขานั้นจะเข้าสู่โหมดเซียนแต่ทว่าก็ไม่มีใครที่จะสามารถต่อสู้กับซาโตริได้เลยนะครับผมเพราะว่าพี่แกสามารถอ่านจิตใจได้สุดท้ายนะครับผมโหมดเซียนก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมตอนแรกคิดว่าจะโจมตีไม่โดนนะครับแต่ว่าโจมตีโดนนารูโตะในตอนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าไร้จิตสังหารโดยสมบูรณ์ซาโตรินะครับผมไม่สามารถที่จะอ่านจิตใจของมนุษย์ที่ไม่กลัวตัวเองหรือว่ามนุษย์ที่ไม่คิดจะฆ่าตัวเองได้แต่ว่าทั้งนารูโตะและก็ริวเซสึในตอนนี้นั้นไม่อยากจะต่อสู้นะครับอยากเจรจากับมูคุมากกว่าแต่ถึงอย่างนั้นก็ไร้ผลนะครับผมมูคุเนี่ยเข้าโจมตีนารูโตะแต่ว่าริวเซสึมาบังกลายเป็นฉากที่คล้ายกับฉากของมินาโตะและก็คุชินะเลยพลังอัคราเทนโรที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นความจริงน่าจะเอาไว้ห้ามพวกนินจาที่จะสู้กันมากกว่าแล้วก็เอาไว้หยุดสงครามที่สำคัญเลยก็คือซาโตริหรือมุคุน่ะกลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วสารนี้นะครับผมได้ส่งตรงไปถึงมูอิเพราะว่ามูอินั้นยังไม่ตายแล้วสิ่งที่มูอิจะทำในตอนนี้ก็คือการจบทุกอย่างด้วยมือของเขาเองนั่นก็คือการใช้ผนึกเทนโรนะครับผมกับซาโตริถึงแม้ว่าเขาจะต้องตายก็ตามแต่ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีนะครับผมซาโตริก็โดนผนึกเหมือนเดิมนะครับไม่สิเรียกว่าจบดีคงไม่ได้นะครับเพราะว่านารูโตะนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสมากๆก็คือไม่มีโอกาสรอดแล้วในตอนนี้ถึงแม้ซากุระหรือว่าป้าซึนาเดะจะช่วยเนี่ยก็ไม่มีทางรอดแล้วความเศร้าโศกและความหดหู่นะครับได้เข้ามาเยือนทุกคนแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมก็ยังมีคนหนึ่งอยู่นั่นก็คือริวเซสึ ที่ถึงแม้จะบาดเจ็บเหมือนกันนะครับแต่ว่าเธอนั้นได้ซ่อนพลังบางอย่างเอาไว้ที่เป็นพลังขีดจำกัดสายเลือดนั่นก็คือมังกรคืนชีพนะครับผมเธอได้ทำการคืนชีพให้กับ Naruto เพียงแต่ว่าต้องแลกกับชีวิตของตัวเองฉันจะเป็นป้ายนำทางให้นาย Naruto แต่ว่าต่อจากนี้ไปนายน่ะจะต้องเป็นป้ายนำทางกับคนอื่นๆคนที่หลงผิดแล้วคนที่ชื่นชมในตัวนายสุดท้ายนะครับผม Naruto ก็สามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าได้มีคนเสียสละเพื่อให้เขาได้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Naruto Shippuden นะครับ The Movie The Blood Prison นะครับเป็น The Movie ที่ผมชอบมากๆนะครับผมถามว่าทำไมนะเลยเป็นเพราะว่าใน The Movie นี้นั้นมีฟิลเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะ dark มากๆแล้วก็ตัวละครน้อยมากๆนะครับผมตัวละครหลักๆเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวละครที่สำคัญคือมีโคโนฮะแค่หนึ่งตัวละครก็คือ Naruto ใช่ไหมล่ะส่วนที่เหลือนะครับผมแทบจะเป็นตัวประกอบเลยนะฮะบางคนแทบไม่มีบทพูดเลยด้วยซ้ำเรียกว่าเป็นภาคโชว์เทพนะครับผมของโหมดเซียนเลยก็ว่าได้เพราะโหมดเซียนเนี่ยโหดมากๆนะ ยิ่งกว่าออไมแล้วก็ฉากสุดท้ายนะครับผมที่ Naruto เนี่ยยังไม่ได้รู้เลยว่าริวเซสึได้ใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเพื่อต่อชีวิตของตนถ้าเกิดได้รู้เนี่ยคงจะเศร้ากว่านี้เยอะนะครับแต่ว่าโนมูวี่เนี่ยพยายามที่จะตัดจบแบบว่าซึ้งๆแล้วก็แบบดูแบบอ่ะจบแบบสมบูรณ์ให้มันดูแบบมีมีความความหวังหน่อยๆเออมันจะได้แบบออกจากโรงแล้วมันรู้สึกสดชื่น ถ้าเกิดมันซึ้งเกินแบบเศร้าหดหู่เกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะแล้วฉากนี้ก็มีความคล้ายกับฉากของย่าโจแล้วก็กาอาระด้วยนะ ดีดีดีใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับหากมีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนเลย และผมก็ชอบมากๆด้วยนะครับใครที่อยากให้ไปดู movie ไหนหรือว่าเรื่องไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะถ้าเกิดคนแบบคอมเมนต์เยอะหรือว่าถ้าเกิดผมสนใจเนี่ยผมจะทำเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ รัตเตบายโย